สวัสดีครับคุณวีรศักดิ์ครับ
สวัสดีครับคุณวีรศักดิ์เช่นกันนะครับ
ครับ <laughs> อ่ะวันนี้วีรศักดิ์คุยกับวีรศักดิ์นะครับอ่ะ
ครับผม
คุณวีรศักดิ์ฮะประเด็นนี้มีคนพูดถึงมากๆมาตราเจ็ดสิบสี่กับผู้ก่อเหตุในครั้งนี้ที่ถือว่าเป็นเด็กถูกไหมครับสิบถึงสิบห้าปีเนี่ยเรียกว่าเด็กถ้าสิบห้าปีขึ้นไปเรียกว่าเยาวชนมาตราเจ็ดสิบสี่ให้คุณวีรศักดิ์อธิบายนิดหนึ่งครับ
ครับ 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 ครับคือมาตราเจ็ดสิบสี่ประมวลกฎหมายอาญานะครับ
ครับ
ระบุไว้ว่าเด็กอายุกว่าสิบสองปีแต่ยังไม่เกินสิบห้าปี
อืม
กระทำการอันกฎหมายบัญญัติเป็นความผิด เด็กนั้นไม่ต้องรับโทษ
อืม
แต่ให้ศาลมีอำนาจที่จะดำเนินการดังต่อไปนี้
ครับ
ครับหมายความว่า ถ้ากรณีของเด็กที่อายุ ขั้นต่ำเนี่ยนะครับกว่าสิบสองปีแต่ยังไม่เกินสิบห้าปีกระทำการที่กฎหมายบัญญัติเป็นความผิดอย่างเช่นตั้งข้อหาเหล่านี้ไว้นะครับ
ฮะ อ่าห้าข้อหาเนี่ยครับอืม
ครับ
ยังไงต่อฮะ
แสดงว่าเด็กนั้นเนี่ยศาลฟังว่ากระทำผิดจริงนะแต่กฎหมายบัญญัติว่าไม่ต้องรับโทษแต่ไม่ใช่ว่า
อืม
ไม่ต้องรับโทษตามมาตราเจ็ดสิบสี่เนี่ยคือปล่อยตัวไปเลยโดยเป็นอิสระโดยไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยไม่ใช่
ฮะ
เพราะกฎหมายบอกว่าเด็กนั้นไม่ต้องรับโทษแต่ให้ศาลเนี่ยมีอำนาจที่จะดำเนินการดังต่อไปนี้
อืม
ครับเริ่มตั้งแต่ เบาที่สุดนะก็คือว่ากล่าวตักเตือนและปล่อยตัวไปนะครับจนกระทั่งว่าถ้าศาลเห็นว่าบิดามารดาหรือผู้ปกครองสามารถดูแลเด็กนั้นได้ก็จะมีคำสั่ง มอบตัวให้กับบิดามารดาแล้วก็วางเงื่อนไขกำหนดนะครับ
อืมฮะ
รวมทั้ง ในกรณี เรื่องนี้นะครับ ศาลอาจจะมีการวางข้อกำหนด ให้
ครับ
มีการคุม ประพฤติไว้เนี่ย ก็ได้ นะครับมีการคุมประพฤติไว้ก็ได้เพราะว่าใน
อืม ฮะฮะ
มาตราเจ็ดสิบสี่นี้นะครับมันก็ยังมีการพูดถึงการที่ให้ศาลเนี่ยใช้ข้อกำหนดนะครับอย่างเช่นวงเล็บสามก็ว่าในกรณีที่ศาลมอบตัวให้บิดามารดาหรือผู้ปกครอง บุคคลที่เด็กนั้นอาศัยอยู่นะตามวงเล็บสองศาลจะกำหนดเงื่อนไขเพื่อ คุมความประพฤติเด็กเช่นเดียวกันกับที่บัญญัติไว้ในมาตราห้าสิบหกด้วยก็ได้
อืม
นะในกรณีนี้
ฮะ
ให้ศาลแต่งตั้งพนักงานคุมประพฤติหรือพนักงานอื่นใดที่คุมความประพฤติเด็กนั้น นะครับ
ครับ
ทีนี้ถามว่าแล้วมาตราห้าสิบหกของประมวลกฎหมายอาญานั้นเนี่ยนะครับ
ฮะ
มีว่าด้วยเรื่องอะไรบ้าง
ครับ
นะ มีว่าด้วยเรื่องกรณีที่ศาลเนี่ยอาจจะวางข้อกำหนดให้เด็กต้องไปรายงานตัวต่อพนักงานศาลนะเป็นการกำหนดระยะเวลาฝึกงานอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ มี หลายอนุ
อืม
อยู่ในมาตราห้าสิบหกนี้
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถามว่า การคุมประพฤติเด็กก็ตามนะครับเป็นการ
ฮะ
ลงโทษหรือไม่
อืม
แม้ว่ากฎหมายเขียนว่าไม่ต้องรับโทษนะครับแต่สิ่งที่กำหนดในการคุมประพฤตินั้นเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ ไม่สามารถเป็นอิสระเหมือนกับบุคคลทั่วไปได้เช่นเดียวกันแต่มันเป็นวิธีการที่เราใช้ในการลงโทษของเด็ก
อืม ครับ
เป็นมาตรการทางกฎหมายครับ
ฮะเห็นบอกว่าอย่างถ้าส่งสถานพินิจเนี่ยต้องอายุไม่เกินถึงสิบแปดปีนี่ก็ต้องปล่อยแล้วถูกไหมถ้าเป็นแบบนี้ในข้อมูลนี้
ครับ คือมันมีกฎหมายบัญญัติเอาไว้นะครับมันมีกฎหมายบัญญัติเอาไว้เกี่ยวกับการที่ศาลจะลงโทษ
ครับ
เด็กอะไรต่างๆนะครับ
ฮะ
อันนี้นะครับซึ่งในเรื่องนี้นะครับมันก็มีกฎหมายเขียนเอาไว้ว่าถ้าศาลจะลงโทษ นะในการส่งเข้าไปศาลพินิจนั้นเนี่ยจะต้อง ลงโทษแล้วเนี่ยมีการกำหนดอายุขั้นสูงขั้นต่ำอะไรต่างๆไว้เท่าไหร่ยังไง
อืมฮะ
นะครับเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยมันก็อยู่ในสถานพินิจนะตลอดอย่างเช่นกรณีมาตรการที่ กฎหมายบัญญัติเอาไว้ว่ามีโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ ฮะ
ซึ่งพอเข้าสู่กระบวนการของศาลเยาวชนและครอบครัวนั้นเนี่ยครับต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า ในเรื่องของมาตรการในการที่จะบังคับนะครับ เราอาจจะไม่ต้องเรียกว่าเป็นการลงโทษเด็กนะครับแต่เป็นการมาตรการในการควบคุมเด็กประเภทนี้ไว้นะครับมันก็ต้องมีความเบากว่า ผู้ใหญ่ นั่นเป็นเรื่องปกติ
ครับ
นั่นเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่กำหนดอายุเอาไว้ว่าสามารถอยู่ในสถานพินิจอายุไม่เกินเท่านั้นเท่านี้ปีนะครับผมคิดว่าเรื่องนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่กฎหมายเนี่ยเห็นว่าความเหมาะสมนะครับที่จะใช้กับเด็กหรือผู้เยาว์นั้นเนี่ยมันมีแค่ไหนเพียงใด
อืม อืม
นะฮะแต่สิ่งที่น่าจะเป็นห่วงที่สุดเนี่ยครับผมคิดว่าเรื่องนี้มันอยู่ที่ว่าประการที่หนึ่ง
ฮะ ครับ
ต้นเหตุจริงๆเนี่ยครับที่ทำให้มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาได้นะ
อืม
มันเกิดจากอะไร
ฮะ
อันนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าจากข้อมูลที่ได้รับผมคิดว่าเรื่องนี้นะครับข้อมูลที่สังคมได้รับนั้นเนี่ย เด็ก ที่ก่อเหตุนี้นะครับก็ไม่ใช่เด็กที่มาจากพื้นฐานของครอบครัวที่ไม่ได้ ไม่ได้ มีการคือพูดง่ายว่าเด็กเนี่ยก็มีการศึกษาอยู่พอสมควรนะครับเด็กมีการศึกษาอยู่พอสมควรเพราะงั้นผมคิดว่าปัจจัยที่ทำให้เด็กเนี่ย
ฮะ
ก่อเหตุเนี้ยนะมันไม่ใช่เรื่องที่ว่า เอ่อมาจากครอบครัวที่ไม่มีการศึกษานะก็ต้องกลับไปดูอีกว่าแล้วการศึกษา
อืม
นะที่เด็กได้รับนั้นเนี่ย มันมีปัจจัยเพียงพอหรือยังเด็กขาดความอบอุ่นในครอบครัวหรือไม่ หรือว่าครอบครัวเนี่ยมีปัจจัยอื่นใดทำให้เด็ก
อืม ฮะ
เกิดเหตุนี้ขึ้นนะฮะอีกทั้ง มาตรการความเป็นอิสระในระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยเรานั้นเนี่ย นะครับที่ให้ทุกคนเนี่ยมีอิสระเสรีภาพ ครับในการที่จะดำรงชีวิตอยู่นั้นเนี่ย
อืม
มันเพียงพอที่จะป้องกันเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นได้หรือเปล่า
ฮะ คือในประเด็นนี้คือมูลเหตุจูงใจเนี่ยตำรวจแม้ว่าจะสอบสวนทั้งมีทั้งตำรวจแล้วก็หน่วยงานสหวิชาชีพที่เกี่ยวข้องเนี่ยเพราะยังเป็นเด็กอยู่เนี่ยนะครับก็มาร่วมสอบสวนแต่ว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีการสรุปออกมานะคุณวีรศักดิ์ว่าสุดท้ายแล้วมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุนั้นคืออะไรอย่างที่หลายๆคนพยายามถามหาคือมันต้องอาศัยปัจจัยแวดล้อมอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันประเด็นหนึ่งเหมือนกันที่หลายๆคน
ครับ
ถามมาเหมือนกันเอ๊ะอย่าง
ครับ
ตัวของผู้ต้องหาคือเด็กวัยสิบสี่ปีเองเนี่ยบอกว่า
ครับ
มีคนอยู่ข้างๆอยู่ตรงนั้นเงาดำๆตรงนั้นเห็นไหมเนี่ยเหมือนอาการหลอนมีการทางจิตเวช
อ่าฮะ
แม้ว่าเราจะคุยกับคุณหมอแล้วว่าสักครู่เนี่ยว่ามันต้องอาศัยหลายๆอย่างประกอบกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
วินิจฉัยณขณะนั้นเลยคงไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเด็กมีอาจารย์อาการทางจิตเวชจริงๆเนี่ยรูปคดีมันจะเปลี่ยนไหมครับคุณวีรศักดิ์ตรงนี้
คือ จริงๆแล้วเนี่ยครับเรื่องของอาการทางจิตเวชนั้นเนี่ยครับผมมองปัญหาอย่างนี้ก็ว่า
ครับ ยังไงฮะ
ในเรื่องอาการทางจิตเวชนั้นเนี่ยครับ การที่จะทำให้ได้รับโทษน้อยลงก็ดีหรือว่าไม่ต้องรับโทษเพราะว่ามีอาการทางจิตในขณะกระทำความผิดถ้าเอาหลักของคดีอาญามาจับว่า บุคคลที่จะต้องรับโทษในทางอาญานั้นเนี่ยต้องกระทำโดยเจตนา นะ
ครับ
เรื่องนี้ผมคิดว่ามันจะรีบด่วนสรุปตอนนี้ยังไม่ได้นะครับเพราะว่า
อืม
อาการทางจิตที่พูดถึงนั้นเนี่ยต้องไปดูภาวะว่า ผู้กระทำความผิดไม่ว่าจะเป็นเด็กรายนี้ก็ตามหรือว่าเป็นไหนๆก็ตามนั้นเนี่ยครับก็ต้องไปคำนึงถึงหลายสิ่งหลายอย่างนะครับว่า ในขณะที่เขาลงมือกระทำความผิดนั้นเนี่ยนะครับเขามีความรู้ผิดรู้ชอบแค่ไหน
อืม
อาการที่เกิดภาวะจิตหลอนนั้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรเกิดจากการที่มันมีอะไรเป็นตัวกระตุ้นนะครับเช่นมียาอะไรไม่จำเป็นต้องเป็นยาเสพติดนะครับ
ฮะ อืม
นะยาอะไรก็ได้นะครับที่มันไปกระตุ้นทางจิตประสาทเขานะฮะหรือว่ามีแรงกดดันบางสิ่งบางอย่างนะฮะทำให้เขาเนี่ยมีอาการแปรปรวนทางจิต นะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยครับเรื่องเหล่านี้ผมคิดว่าแค่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับซึ่งมาถึงเวลานี้นั้นเนี่ยผมว่ามันยังไม่ถึงสี่สิบชั่วโมงเลยนะฮะมันแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับมันก็คงต้องให้เวลาในการที่จะค้นหาความจริงที่เกิดขึ้นนะครับแม้ว่า
ฮะ อืม ครับ อืม
จะมีการเข้าไปตรวจค้นในห้องพักแล้วไปพบอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันก็ยังไม่สามารถจะ ด่วนสรุปถึงปัจจัยต้นเหตุได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของทางจิตเวชนั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าแพทย์เองนั้นเนี่ยก็ต้องให้เวลาในการที่จะต้องทดสอบบททดสอบอะไรต่างๆในกระบวนการนะครับเพื่อที่จะให้บ่งชี้ได้ว่า
ครับ อืม
ผู้กระทำความผิดนั้นเนี่ยครับมีอาการทางจิตแค่ไหนอย่างไร
อืม
ครับเรื่องนี้ต้องให้เวลาหน่อยครับ
ฮะ ครับอีกประเด็นหนึ่งเหมือนกันคือตอนนี้จนถึงขณะนี้ผู้ปกครองของเด็กวัยสิบสี่ปีเนี่ยก็ยังไม่มีการประกันตัวเด็กออกมาแต่อย่างใดเนี่ยนะครับผู้ปกครองเนี่ยก็ต้องมีส่วนร่วมในการรับผิดทางแพ่งด้วยอธิบายตรงนี้หนึ่งครับ
ครับ ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของผู้ปกครองนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าพอ เด็กกระทำความผิดนั้นเนี่ยนะครับอย่างที่ผมกราบเรียนแล้วว่ามันมีประมวลกฎหมายอาญานะฮะที่กำหนดเอาไว้ว่าเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีนะไม่ต้องรับโทษ
ครับ อืม
เรายังมีพรบ นะครับคือพระราชบัญญัติเกี่ยวกับการคุ้มครองเด็กนะครับที่กำหนดหน้าที่ให้ผู้ปกครองนั้นเนี่ยมีหน้าที่ในการอุปการะเลี้ยงดูนะครับแล้วก็มีหน้าที่จะต้องกระทำการยังไงนะและต้องไม่กระทำการอย่างไรแล้วถ้าผู้ปกครองนั้นเนี่ย
อืม
ปล่อยปละละเลยผู้ปกครองนั้นเนี่ยก็จะต้อง มีความรับผิดชอบนะตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กเนี่ยซึ่งมีโทษในทางอาญาด้วยแต่เนื่องจากว่ากฎหมายฉบับนี้นะครับที่จะ เอาผิดผู้ปกครองในทางอาญาตามพรบคุ้มครองเด็กนั้นเนี่ย เราเกือบไม่มีการใช้บังคับสำหรับผู้ปกครองที่ปล่อยปละละเลยเลยนะครับ
อืมครับ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในเรื่องของความรับผิดทางแพ่ง อันนี้แหละครับมันหนีไม่พ้นเลยนะครับในเรื่องของความรับผิดทางแพ่งเนี่ยเพราะว่าในเรื่องของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับเกี่ยวกับเรื่องละเมิดนั้นเนี่ยในมาตรา
ฮะ
สี่ร้อยยี่สิบเก้า เนี่ยนะครับ
อืม
กำหนดไว้ชัดเจนว่าบุคคลใดแม้ไร้ความสามารถเพราะเหตุเป็นผู้เยาว์หรือวิกลจริต
ฮะ
ยังต้องรับผิดในเรื่องที่ตนทำละเมิดบิดามารดาหรือผู้อนุบาลของบุคคลเช่นว่านี้
อืม
ย่อมต้องรับผิดร่วมกับเขาด้วย เว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าตนได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควรแก่หน้าที่ดูแลซึ่งทำอยู่นั้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ครับ
ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยยี่สิบเก้า เนี่ยนะครับบัญญัติไว้เลยนะครับว่าในกรณีดังกล่าวนี้ บิดามารดาเนี่ยจะต้องร่วมรับผิดในมูลละเมิดแล้วตัวเด็กเองเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ต้องรับผิดในมูลละเมิดตรงนี้ด้วยนะครับแล้วบิดามารดาเนี่ยต้องมาร่วมรับผิดเว้นแต่ว่าบิดามารดานั้นเนี่ยจะพิสูจน์ได้ว่าตนเองเนี่ยได้ใช้ความระมัดระวังนะซึ่งการใช้ความระมัดระวังนั้นเนี่ยนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ฝ่ายบิดามารดานั้นเนี่ยจะต้องไปต่อสู้กันในศาลแต่โดยหลักของกฎหมายแล้วนะต้องร่วมรับผิดด้วยครับ
ฮะ อืม ฮะก็ถือว่ายังไงก็คงต้องรอความชัดเจนในการที่จะพิจารณาคดีอย่างบอกว่าต้องใช้หลายๆองค์ประกอบอย่างที่คุณวีรศักดิ์บอกและหลายคนบอกเหมือนกันเนี่ยนะฮะแต่อีกประเด็นหนึ่งคือคนที่ติดตามข่าวสาร
ใช่ครับ
ติดตามไม่พอบางทีรับข้อมูลข่าวสารมาแชร์ต่อด้วยเนี่ยนะครับ
ครับ
หลายๆอย่างเนี่ยมันถือว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาเหมือนกันหรือว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันถูกไหมฮะคนที่
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครอบครัวของเขาเนี่ยนอกจากเขาเองแล้วเขายังมีครอบครัวของเขาอันนี้เป็นสิ่งที่หลายๆคนต้องตระหนักเหมือนกันโดยเฉพาะการแชร์ในโลกโซเชียลอยากให้คุณวีรศักดิ์อธิบายนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังเห็นส่งภาพต่ออะไรต่างๆเยอะแยะมากมายว่าจะเป็นบัตรประจำตัวนักศึกษานักเรียนเนี่ยนะครับหรือแม้แต่ที่บ้านเอ่ยที่อะไรเอ่ยเนี่ยโอ้โหหลายอย่างทีเดียวฮะคุณวีรศักดิ์ครับ
ครับ เรื่องนี้นะครับน่าเป็นห่วงมากนะครับเนื่องจากว่าตัวผมเองนั้นเนี่ยนอกจากในตำแหน่งเป็น
ฮะ
อุปนายกฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศกรรมการประชาสัมพันธ์รองโฆษกและรองเลขาธิการสภาทนายความแล้วนั้นเนี่ยผมยังมีตำแหน่งเป็นรองประธานสภาการสื่อมวลชนแห่งชาตินะครับแล้วก็เป็นประธานคณะกรรมการจริยธรรมของสภาการสื่อมวลชนแห่งชาติด้วยนะครับ ในเรื่องดังกล่าวนั้นเนี่ยนะครับเอาประการแรกก่อนเลยนะครับประการแรกเนี่ยตามกฎหมายคือพระราชบัญญัติศาลเยาวชนและครอบครัวและวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัวพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในมาตราเจ็ดสิบหกนะครับกำหนดไว้เลยนะครับว่าเพื่อเป็นการคุ้มครองสิทธิเด็กหรือเยาวชนซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิด ห้ามมิให้เจ้าพนักงานผู้จับกุมเด็กหรือเยาวชน หรือพนักงานสอบสวนจัดให้มีหรืออนุญาต
อืม
ให้มีหรือยินยอมให้มีการถ่ายภาพหรือบันทึกภาพเด็กหรือเยาวชนซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดเว้นแต่เพื่อประโยชน์ในการสืบสวนเอามาตรานี้ก่อนนะครับ
ครับ อืมฮะ
มาตรานี้เนี่ยกำหนด เรื่อง หน้าที่เลยนะครับของพนักงานสอบสวนนะครับ
ครับ
ของเจ้าหน้าที่ผู้จับกุมนะครับ
อืม
นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมอยากจะตำหนิเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติงานเมื่อคืนนี้ นะครับปฏิบัติงานเมื่อคืนนี้เลยนะครับ
ฮะ อืม
มีหลายเรื่องทีเดียวนะครับแต่เรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือว่าในนี้เขียนไว้ชัดเลยนะครับว่าห้ามนะครับหรือยินยอมให้มีการถ่ายภาพหรือบันทึกภาพเด็กหรือเยาวชนซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิด แต่ปรากฏว่ามีภาพออกมาเจ้าหน้าที่ตั้งหลายคนนะครับแล้วกรูกันไปนะครับกระทำกับเด็ก ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยมีการยื่นบัตรยื่นอะไรแล้วก็ปล่อยให้มีการดึงภาพอะไรออกมานั้นเนี่ยผมถือว่าเรื่องนี้เจ้าหน้าที่บกพร่องมาก
อืม อืม
ในการทำหน้าที่นะครับ
ฮะ
เพราะว่ากฎหมายมันเขียนไว้ชัดทีนี้ต่อมาเนี่ยครับก็คือกฎหมายเกี่ยวกับพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ครับ
อันนี้ครับเขียนไว้ชัดเลยนะครับในมาตรา ยี่สิบเจ็ด นะครับมาตรา ยี่สิบเจ็ด นั้นเนี่ยเขียนไว้ว่าห้ามมิให้ผู้ใดนะครับ โฆษณาหรือเผยแพร่ทางสื่อมวลชนหรือสื่อสาร สารสนเทศประเทศใดซึ่งข้อมูลเกี่ยวกับเด็กหรือผู้ปกครอง
อืม
โดยทำให้เกิดความเสียหายแก่จิตใจหรือชื่อเสียง นะอันเนี้ย เป็นมาตรการที่เขาต้องการคุ้มครองเด็กนะครับในการนำเสนอภาพเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในพรบคุ้มครองเด็ก
ครับ
สองห้าสี่หกในมาตรายี่สิบเจ็ดนั้นเนี่ยมัน ห้ามบุคคลทั่วไปด้วยรวมทั้งเจ้าหน้าที่นะครับที่จะเปิดเผยแพร่ภาพเพราะงั้นที่มันมีการแชร์กันในสื่อออนไลน์ต่างๆนั้นเนี่ย
อืม ครับ
ล้วนแล้วแต่ผิดกฎหมายทั้งนั้นเลยนะครับไม่มีการเบลอเลยนะครับอันนี้ก็เป็นมาตรการในการคุ้มครองแต่สิ่งที่ผมอยากจะทำความเข้าใจกับสังคมนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนั้นเนี่ย
อืม ฮะ
นะอาจจะมองให้เห็นว่า กฎหมายเนี่ยให้ความ เอื้อประโยชน์หรือความคุ้มครองนะครับกับผู้กระทำความผิด
อืม กับเด็ก อ่าฮะ
นะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนนะครับที่ออกแถลงการเมื่อคืนนี้ นะจะเห็นได้ว่ามีเพียง วรรคต้นเท่านั้นเองที่กล่าวแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ฮะ
แต่เนื้อหาอีกสามหรือสี่วรรคที่เหลือนั้นเนี่ย
อืม
พูดถึงการปรามการเตือนการคุ้มครองสิทธิ์ของครอบครัวผู้กระทำความผิดและตัวผู้กระทำความผิดที่เป็นผู้เยาว์ นะผมคิดว่าเรื่องนี้นะครับ
อืม
หน่วยงานที่เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนนั้นเนี่ยจะต้องให้ความรู้กับประชาชนด้วยว่าผู้ที่สูญเสียไม่ใช่เพียงแค่แสดงความเสียใจเท่านั้นนะครับ
ครับ อืม
จะต้องให้สังคมรับรู้ด้วยว่าบุคคลที่ถึงแก่ชีวิตก็ดีหรือได้รับบาดเจ็บก็ดีในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ย เกิดจากการถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนด้วยเช่นกัน เพราะบุคคลเนี่ยย่อมมีสิทธิ์ในการมีชีวิตอยู่
อืม ครับ
นะฮะใครที่มาทำให้เขาได้รับบาดเจ็บก็ดีทำให้เขาได้รับ อันตรายถึงแก่ชีวิตก็ดีล้วนแต่เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนเช่นกัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะต้องให้สังคมเนี่ยตระหนักนะครับในการที่จะต้องเฝ้ากันดูแลบุตรหลานก็ดีนะครับญาติพี่น้องของตัวเองก็ดี
ฮะ ครับ อืม
อย่าให้ไปละเมิดสิทธิมนุษยชนของคนอื่นเขา
ฮะ
นะครับผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
เอาไง กลับง่ายๆนะคุณ
นะครับ เพราะว่าเมื่ออย่างนั้นแล้วเนี่ยทำให้ผู้ที่รับบาดเจ็บหรือที่เสียชีวิตนั้นเนี่ย
ฮะ
จะมีความรู้สึกว่าเขาเองนั้นเนี่ยได้รับแค่ความเสียใจเท่านั้นหรือ
อืม
ใช่ไหมครับ
ฮะคือ
นอกจากนี้สุดท้ายเลยนะครับสุดท้ายเลยนั้นเนี่ยผมคิดว่า
ครับอ่ะ ขอสั้นๆเลยครับอืม
ทั้งหมดนั้นเนี่ย เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับ ทุกเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะอาวุธที่ใช้ในการกระทำความผิด
ฮะ
ต้องกลับมาทบทวนว่าอาวุธประเภทนี้นะครับมันยังถือว่าไม่เป็นอาวุธปืนตามพรบอาวุธปืนหรือไม่
อ๋อฮะฮะ
นะเพราะ ในเบื้องต้นเนี่ย มันไม่ใช่อาวุธ
ครับ
ปืนตามพรบอาวุธปืนแต่มันสามารถดัดแปลงได้โดยง่าย
ใช่ ฮะ
แล้วมันยังคงปล่อยให้เป็นอย่างนี้อยู่ต่อไปหรือไม่
อืม ฮะ
อันนี้สำคัญที่สุด
เห็นเขามีการพูดคุยเรื่องนี้เหมือนกัน รวมไปถึงการแจ้งเตือนเหตุต่างๆ
ใช่ครับ
Emergency Alert หรือว่า
ใช่ครับ
เอส เอ็ม เอส Alert คงจะมีความก้าวหน้าต่างๆมาคุยด้วย เดี๋ยวมีความชัดเจนอะไร
ใช่ครับ
เรากลับมาคุยกันใหม่นะครับ คุณวีรศักดิ์ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี